แวะเติมน้ำมันชุมพรนะคะ ก็ได้ขนมครกค่ะ ได้ถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ให้มันชัดเจน
นี่นะคะ ขนมครกเจ๊มนนะคะ หอมหวานมันอร่อย แวะปั๊มที่ชุมพรนะคะ มีปลาคาร์ฟตัวยังใหญ่เลยค่ะ นี่ต้นจันแดงหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ต้นใหญ่มาก ขนมครก ไม่มีไส้ต้นหอมเหรอคะ
ต้นหอมมันยังไม่ได้หยอดเลยค่ะมันเพิ่งจะล้างเมื่อกี้มันหมดไปแล้วเลยล้างใหม่จ้ะ
อ๋อ โอเค อยากเห็นตอนหยอด
อ๋อตอนหยอดไม่ทันแล้วลูก มาจากจังหวัดอะไรคะเนี่ย
มาจากเพชรบุรีค่ะ
ใกล้บ้านเรา
ขนมครกนะคะ
เดี๋ยวลูกค้าไม่รอ
แวะเติมน้ำมันชุมพรนะคะ ก็ได้ขนมครกค่ะ ได้ถ่ายคลิปด้วยนะคะ
ถ้าอร่อยแวะมากินบ้างนะของลูกค้าด้วย
จ้ะถ้าผ่านมาเดี๋ยวจะแวะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆค่ะ
เนี่ยป้ายหน้าร้านถ่าย ขึ้นไปหน้าร้านด้วย ให้มันชัดเจน
นี่นะคะ ขนมครกเจ๊มนนะคะ หอมหวานมันอร่อย ถ้าผ่านมาแถวชุมพรอย่าลืมแวะปั๊มน้ำมันนี้นะคะ นี่ก็จะใส่ข้าวโพด
ต้นหอมยังไม่ได้หั่นเลย
จะมีทั้งหมดกี่ไส้คะ มีคือ 3ไส้
สามค่ะ
มีข้าวโพดเผือกต้นหอมนะคะ
ข้าวโพดเผือกหอมจ้ะ ขอบคุณมากนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แวะทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ แวะทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ เราแวะทานก๋วยเตี๋ยวกันที่นี่นะคะ นี่โต๊ะนี้ บรรยากาศดี ริมน้ำก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่สุราษฎร์นะคะ ก็จะประมาณหน้าตาแบบนี้เนาะ ครั้งแรกนะคะ ที่แม่ Namthip ทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ ช่อนเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ดูดิ ปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ถ้าหยอดเบ็ดลงไปคงตอดดีมากๆเลยอ่ะ ตกเพลินเลยนะคะแบบนี้ นี้ชื่อแม่น้ำตาปีนะคะ
จังหวัดสุราษฎร์
จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนี้เราก็ข้ามสะพานมาแล้วนะคะ นี่ ครั้งแรกนะคะ ที่แม่น้ำทิพย์ผ่านมาแถวนี้เนาะก็เลยถ่ายวิดีโอไว้นะคะ แม่น้ำตาปี เคยได้ยินแต่ชื่อนะคะ ยังไม่เคยเห็นภาพจริงๆ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานนะคะกำลังข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ ไก่โอ้โห เต็มหมดเลย
Ja, geschlossen, oder?